บอกไม่ถูกอะค่ะพะอืดพะอมอะค่ะพะอืดพะอมมาก เดี๋ยวให้คุณลุงศักดิ์มาตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวสาวนุ้ยจะ ไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวออกมาคุยค่ะ จะไปสำรวจ ข้างในด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เอาสิ่งชื่อให้ได้ก่อน ครอบครัวมันเอามายังไม่รู้เลมโบ้บอกมาแล้วญาติพี่น้องมันขนมาให้หมดเลย
ก็ไลฟ์ต่อนะครับแอดมินนุ้ย ไปทำธุระส่วนตัว นะครับ เนชั่นลงข่าวนะครับ สัญญาณประธานวิปรัฐ เปิดแรงแก้เกม2 ปีสภาล่ม10 รอบ ก็หาข่าว นำเสนอให้แฟนเพจ ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิด ทางสังคมออนไลน์ มีกลุ่ม ไม่เยอะนะฮะประมาณ 20-30 คนนะ สนับสนุนไอ้ลัมโบ้ กลุ่มปกป้องสถาบัน อยู่หน้าทำเนียบขนาดนี้ ก็ไม่มีอะไร ที่น่าสนใจไม่ให้ค่าเขา รัฐบาลประยุทธ์ แพ้รถ10 ล้อนะฮะแฟนเพจ ได้ข่าวมาว่าน้ำมันจะลงราคาเหลือ28 บาท แต่จะไม่สร้างความพอใจให้แก่บรรดาพี่น้องขับรถ10 ล้อนะครับ เพราะบรรดาพี่น้องขับรถ10 ล้อนั้น แนะนำวิธีการแก้ไขเพื่อต้องการลด ค่าใช้จ่าย เช่นน้ำมันนะครับให้ ตรึงราคาไว้ที่25 บาท แต่นายประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเบ่งรู้เบ่งเก่ง โดยนำเสนอ จะให้รถบขส.ออกมา กับรถทหารออกมาช่วยบรรทุก ผลสรุปรถทหารออกมาบรรทุกหิน ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า นะครับ คว่ำนะครับไม่เป็นท่า นะครับไม่เป็นท่า ในลักษณะนั้นนะครับจึงทำให้ ประชุม ในลักษณะ มีคำสั่งจากนายประยุทธ์ให้ ลดราคาน้ำมันเหลือ28 บาท28 บาทนั้นก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ พี่น้องคนขับ10 ล้อต้องการ อยู่ที่25 บาทก็ดูรัฐบาลมี บทบาทวิธีการแก้ไขอย่างไร1 ธันวานี้จะรู้ผลว่า10 ล้อทั้งหมดจะหยุด เดินหรือไม่ ส่วน23 ธันวา เป็นวันโบกมือลาหัวลำโพง ขอย้ำอีกทีนะฮะ หัวลำโพงเจ้าสัว CP ตั้งราคาไว้ 14,000 ล้านบาท ที่ผมพูดข่าวทุกเช้าเกี่ยวกับหัวลำโพง พ่อรอ5สร้างไว้ให้พี่น้องประชาชนชาวไทย บัดนี้ถ้าหยุดใช้แล้วควรจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ ไม่เหมาะสมที่จะ ทำ หรือขาย นะครับ ในลักษณะนั้น มีคำติ มากมายก่ายกองจึงทำให้นายประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ ทำประชามติสอบถาม เพื่อหาทางแก้ นะครับ ก็พี่น้องพูดปากต่อปากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มันกระจายไปเยอะๆนะครับเพื่อจะได้ปกป้องหัวลำโพง